ถึงแล้ว เครปกล้วยสายลมบางปู มีขายที่เดียวนะคะ อยากกินต้องได้กิน แถวยาวก็จะรอ
โฉมหน้าเครปกล้วยค่ะ น่ากินมากทุกคน อันนี้นะคะคือเครปกล้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินกันนะ มีขายที่เดียวด้วยนะคะ ที่สายลมบางปู
อันนี้คือ
กระเชียงโก
กระเชียง
กล้วยเน้นๆ คำใหญ่ๆ
ใส่หม้อ
อร่อยมากทุกคน ต่อไปนี้หนูจะไม่พูดอะไรอีกต่อไปเลย หลังจากเรากินเสร็จ เราสามารถเอาถ้วยเก่า มาแลกซื้อกลับบ้าน ได้ส่วนลดไปตั้งอีก 30 บาทค่ะ
ต่างพันเดียว
หนูกินเสร็จหนูก็มาแลกซื้อกลับบ้านเหมือนกันค่ะ
อะไรก็ซื้อเพิ่มอีกอ่ะ
อร่อยมากทุกคนแวะมากินกันนะคะ
Glowing so bright, I'm going solo. I'm riding high and it's just closer.